นี่เบิ่งนี่เพิ่นกินหอยนางยำหอยนางรมอ่ะอ่ะกระถินด้วยกระถินด้วยกระถินด้วยเป็นไงคะ
อ่าเอ้ยปุ้ย ใส่กระถินนำเลย
ได้ไหมได้อยู่ใช่ไหมได้อยู่คือไม่ได้นะ
อยู่บนบ่มีเป็นบ่เอ้ย
<laughs> ถ้าได้อยู่คือไม่ได้ ไม่ลองชิมหรอคะมาดาม เจ้าของค่าย
เจ๊หัวอันนี้กินหอด
อืม
ผู้เดียวกินจนหมดเลย
ขอชิมผู้เดียวบ่ สองสาวคือหนังไก่เถอะนะสาวเนาะ
โอ้เพิ่นได้กินนั่นเด้อมื้อนี้
ไปได้กินแซลมอนหรือบ่กินน้ำเด้อคำหนึ่ง
อ่า
โอ้ย
อันนี้ก็แม่นยา
ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
Hi everyone, everything ซิกเบล today tonight เนาะทุกคนนะกามาอีกแล้ว มากินข้าวหลังจากอยู่โรงแรมนี่เด้อทุกคนอยู่โรงแรมนี่นี่ เพราะว่าย้ายจากโรงแรมเก่าเนาะทุกคน อันนี้ก็ขอบใจไอเมโกนะที่เพิ่นสร้างโรงแรมให้นะทุกคน นี่จ้า เอล่า เพิ่นให้ยัง ให้ยัง นี่ให้ป้าปุ้ยตาม ให้ป้าปุ้ยตามอีกแล้วให้ป้าปุ้ยตามอีกแล้ว นะเขาสิพาไปเดินตลาดเนาะทุกคน โตเอาบ่คันนี่โต
ในบ้านมีคันเดียวเนาะ
นี่นะคันนี้เอาบ่
คันนี้ว่าโอ้เบนซ์อะไรนี่
ได้อยู่ได้ เจ็ด เก้าเจ็ดแปดแปดนะก็โอเคอยู่ได้ เนาะ หลายกว่าเมื่อวานนี่นะเขาเข้ามา
จันทร์คนจะหลายกว่าวันที่
มื้อนี้
เขาจะผักเพื่อเขาไปขายอยู่บน
มื้อนี้วันจันทร์ได้
แม่นมันจันทร์คนหลายกว่า
อืม
เอาแล้วเสาร์อาทิตย์
มันมีอ่า
พามันเลาะอีกเทื่อหนึ่งเนาะทุกคนเผื่อมีคนอยากซื้อ เอ๊ะ บ่ได้ใส่บ่ได้ติดจ้าอยากได้น้ำหอมเนี่ยจ้าแต่เดี๋ยวเดี๋ยว สักหน่อยมา ทำน้ำหอมจ้าเดี๋ยวมา
นี่ได้หรอก่อนเอา
อ่ะอยู่ใส่เลย
ก่อนนะจะเข้าอย่างไรดิ
อ่ะเขาสิเจอกันได้จังได
ก็ขอเบอร์เครื่อง ทั้งมาแต่ผู้มาแต่ผู้เบา
แม่นบ่ อืม
เอาผู้ผู้เบา
กับผู้บ่าวอยู่ได้อยู่ได้อยู่ว่าซาน ได้อยู่นะทุกคน โอ้เสือนี่ก็งามได้เมื่อวานห้านเมื่อวานนี่บ่
โบแล้วอาหารบ้านอยู่แคบ
เออมันถือก็เมื่อวานนี่ได้ เห็นแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวมาซื้อไปหากินข้าวก่อน อืมของหลายเนาะมัน จะโตเท่าใด กางเกงโอ้ของขายหลายกว่านะโตมันนี่ อืมเสื้อผ้า ทำหลอกทำเล็บ กระเป๋า ของหลายเนาะ เสื้อไม่ยิ่งกางเกงไม่ยิ่งเลยเนี่ย
มาใกล้
บ่ขายใหญ่ได้อยู่ดิก็พอแล้ว อ่ะแสดงว่าเขาจะต้องหาเฮาตอนนี้เกิดอาการหลงกันนะทุกคน หลงกันแล้วหนึ่ง เสื้อยืด
ไอพีทไปไหนแล้ว
ต้องอยู่ซอยใหม่แหละบ่แม่นดอกซอยไหมฮะ โอ้เขาถ้าเข้าซอยนี่จักว่าเจอเนาะ
สวัสดีครับเชิญด้านในได้นะครับ อะไรนะพี่อะไรไม่มาบอกไม่มาด้วยบอก
คนไหน
อ้าวคนสวยๆที่
คนไหน
เต้นน่ะ พี่อะไรนะชื่ออะไรนะอันนี้ชื่อพี่ขาว
จะ คนไหน อ่าฮะ
แล้วก็
อ๋อคนเกิดวันจันทร์มะนิลา
อ่าคนเกิดวันจันทร์นะมาริลามาริลา
อ๋อ ไม่ได้มา ขอบคุณนะคะไม่ขอบคุณครับ
ไม่ได้มาครับผม
เขาต้องตามทีละซอยทีละซอย เขาจะเขาก็เจ้าก็หาเฮาอยู่ บ่ว่า โซนนี่เสื้อผ้าลายนะ ไปไปเนี่ย นี่ซื้อเสื้อตัวนี้กันราคาเท่าไหร่เห็นเลยแบบแบบ บ่เห็นแล้วแบบแบบเมื่อกี้นี่ใช่ปะ เอาไปใส่เลยเมื่อกี้นี่เห็นแบบแบบปะ
ตัวละร้อย
นะ เมื่อกี้เห็นเห็นอยู่ซอยได้ปะ อ้าวเจอแล้วเจอแล้ว ร้อยหนึ่งไม่แพงนะนะ ไม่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 ค่ะไม่ค่ะ เออจะจะทำอะไร จะทำอะไรเอองามเลยตัวน้ำบิ๊กนี่ มันเป็นผ้านั่นไงผ้าแลนได้
ถ้าไม่ใช่
เป็นผ้าแลน พอเห็นตัวหนึ่งมันคิดจะอยู่ใส่วะ
เจ้าครับจะต้องอยู่รับ
ฮะ ไม่ได้ แม่นบ่บ่นะตัวเฮาเข้ามาซอยเดี๋ยวเมื่อกี้นี่
เออช่วยนั่นแหละ
โอเคย่างไปซอยไหนก็ได้แป๊บหนึ่ง
แล้วไปเจอกันอยู่หมองโซนกินอะไร
ไปเจอกันโซนของกินนะ เวลาซื้ออันนี้ก่อน แล้วก็มาโซนอาหารนะมันก็จะร้องเพลงนี่ รอทีมงานอยู่จากอยู่ไซเน่เพิ่นจะ โซนกระป๋อกกระเป๋าวงดนตรีดนตรีนะทุกคนนี่ คนหลายแหงอีกนะ กระดอกกระเดียกคน ป้าวันด้าเห็นละมักหรือเปล่าวันด้า
อยู่ไหนเนาะ
ปั๊ม
อย่าจับมันลูก
โอ้ยเอาวะ อาหารกันหลายแหงทุกคน ของกินบริวารจะเลย <coughs> ขายยังไงครับ
ชิ้นละยี่สิบครับ
เอาสองชิ้น น่ากินมาก ซื้อก่อน เอาบ่กินบ้านนี่ใครสิกินแน่ สองชิ้นชิ้นละยี่สิบสองชิ้นสี่สิบ ขอบคุณครับ
ฝากครับเริ่มต้นที่บ้านเลยครับ
อืมปลาหมึกน่ากินจัง ปลาหมึกสาย อุ้ยเป็นแต่แพงแท้
ให้มันได้
อ้าววันด้าไปใส่เลย อ่ะโตโต โต วันด้าเด้อ๋อ
โอ้ยเริ่มเติบแล้ว เอายัง โอ้มันกลับมานะครับได้เลยแยกครับอ่าแยกครับแยกเลยครับตัวใหญ่ตัดไหมครับ
ไอแยกละกัน
ตัวใหญ่ตัดครับครับผม ครับผมครับ ได้เลยนะครับ
อันนี้ไม้เท่าไหร่ยี่สิบเหมือนกัน
นี่ไม้ยี่สิบครับนี่ยี่สิบไม้ใหญ่ครับ
อันนี้ก็อันนี้เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันครับจุ่มซอสไม่จุ่มซอส
โอเค เดี๋ยวมาเอา
ครับอันนี้ราดหรือแยกครับ
แยกอัน
ครับ ครับ
อันนี้จ่ายไว้ก่อนก็ได้ตอนนี้
เป็นหนึ่งร้อยครับ
ซื้อปลาหมึกนะทุกคนนี่นะกินนะกิน ซื้อยัง
ซื้อมัน เป็นเป็นฟราย
potato เฟรนช์ฟราย โอ้เพิ่นเห็นเป็นตาแซ่บเลยนะ เบิ่ง ต่อลูกใช่ไหมอ๋อเสร็จแล้ว ทอดร้อนๆนะทุกคน
มีเหรียญไหมครับ เอาไว้รถ มีเหรียญไหมครับ
อ๋อ
รถสิครับ
ไม่เอาเหรอ ไปทำไม
ครับ ตังทอนด้วยครับ
ตังทอนด้วยพี่ให้ไปโก ยังบ่แล้วยังบ่แล้วฉันมาเมาก็ได้ ฮะคอยมาเอาใครได้ คนหลายหลายพามาหล่อมือที่สองนะทุกคน เมื่อกี้ซื้อปลาหมึก ของกรอบของกินโอ้ไปว่าถึง เป็นแนวไปตะเกียบตะกิน หนึ่งยำนะทุกคน มาหาซื้อ อาหารมีทุกอย่าง พิซซ่าพิซซ่า คนแน่นมากวันนี้เมื่อวานมาคนยังไม่เยอะขนาดนี้
เออข้าวโพดตั้งเยอะ
วันนี้คนเยอะมาก ตำตำก็น่ากิน
นี่นั่งกินเบียร์นี่ปะ
ตอนนี้เราก็น่ากินมากหอยนางรมนะทุกคนนี่ กล่องละหนึ่งร้อยบาทดูเครื่องเนี่ย ดูไหมคะยำ
ประกันความสดค่ะพี่ ใหม่ทุกวัน
สดใหม่ทุกวันไหมคะบอก เช็ดทุกมือเพราะว่ามันก็สดทุกมือเนาะ นะบอก
ราดหอมเจียวด้วยป่ะค่ะ ยำหอยนางรมไหมคะ ถามได้นะคะ
ตอนนี้ซื้อหอยนางรมอยู่ เดินคนแห้งหลายนะทุกคน ทีมงานแยกได้ไปนะ คนหลายแห่ง ปลาทอดก็มีนะทุกคนแตงโม ผลไม้ ไปเบิ่งคนนะกระดกกระเดี้ยขนาดวันจันทร์เนี่ยเมื่อวานวันอาทิตย์คนบ่หลายเหมือนในวันจันทร์คนหลายนะ อย่างไปอย่างมา วนไปวนมาเพราะว่ายังไม่เจอทีมงานเด็กมาเอาปลาหมึกก่อน ได้ยังคะ โอเค ห้าไม้ขอบคุณนะคะใจดังเลยนะขอบคุณนะคะ ไปแล้วทุกคนเราไปรอทีมงาน น่ากินมากอันนี้ มาล่า อันนี้มะพร้าวนะวุ้นมะพร้าวทุกคน ไม่ยังกระอยากไม่ยังกระอยากแต่กลัวกินไม่หมดทุกคนก็เลยต้องมาเดิน อันนี้ยำขนมจีน ยำหนังนะทุกคน
ไปร้านนี้ก็น่ากินเนาะ
อยากไปหาทีมงานกับเพราะว่ายังบ่เห็นจุเพิ่น โอ้แต่ละคนซื้อมาไม่ดูกันเลยเนาะ วางก่อน มีหอยนางรมเนี่ยนี่ยำหอยนางรมเนี่ย
ผมไปซื้ออยู่บนเก่า
ชื่ออะไร
แม่น
ตำตำกระเทยเห็นปะแซ่บปะ
อืม
คนสวยกินยังกระสวยเนาะ
พ่อยังไม่กลับเหรอคะ
ยังไม่กลับค่ะ อ๋อคนนั้นเหรอ เคยกินไหมยำหอยนางรม
บอบ่เคยกิน
อันนี้ลองชิมแกะลอง อันโตโตลองแกะให้พี่เขาชิมหน่อยสิ ยำหอยนางรมเนี่ย
พูดไทยไม่ค่อย
ไม่เพราะว่าเราเป็นคน
อ๋อปลาหมึกข้างท่านไปเอาเนี่ยนี่
บ่อยู่บันได
นี่มองอะไรปลาหมึกเนี่ย มองชื่อเพื่อนฝ่ายนี่
มันยังพอจืดเลย
เฮ้ยเขาชิยามกัน
โอเค มาพี่ต้า นี่เบิ่งนี่เพิ่นกินหอยนางยำหอยนางรมอ่ะอ่ะกระถินด้วยกระถินด้วยกระถินด้วยเป็นไงคะ
อ่าเออปุ้ย ใส่กระทินนำเลย
ได้ไหม ได้อยู่ใช่ไหม ได้อยู่คือไม่ได้นะ
อยู่บนบ่มีเป็นบ่แบบ
บ่มี
<laughs> ถ้าได้อยู่คือไม่ได้ ไม่ลองชิมหรอคะมาดาม เจ้าของค่าย
เจ๊หัวอันนี้กินฮอต
อืม
ผู้เดียวกินจนหมดเลย
ขอชิมพอดีบ่ สองสาวคือหนังไก่เถอะนะสาวเนาะ
โอ้ได้กินนั่นเด้อมื้อนี้
ไปได้กินแซลมอนหรือบ่กินน้ำเด้อคำหนึ่ง
แม่
อ่า
โอ๊ย
อันนี้ก็แม่นอะไร
เป็นยังไงโอเคไหม
ตำ